ฮ่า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 นิกายหงเหมิงยังคงดีต่อศิษย์อยู่เหมือนเดิมนะที่อื่นจะมีที่ไหนล่ะที่เขาจะแจกจ่ายโอสถชำระไขกระดูกให้ฟรีๆแบบนี้ ประตูห้องโถงกำลังร้าว และระเบิดออก ก็เกิดอะไรขึ้นนะก็เกิดอะไรขึ้นนะ ว้าว ศิษย์พี่สีนี่ท่านปลุกร่างกายได้แล้วเหรอใช่แล้วข้าต้องขอโทษจริงๆพอดีว่าข้าควบคุมพลังไม่ค่อยได้นะ พวกเจ้าไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรใช่ไหม แต่ว่า เรื่องทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรกัน ศิษย์น้องสียังไม่รีบขอบคุณอาจารย์อีก นี่คือสิ่งที่อาจารย์อดหลับอดนอนใช้เวลา3 วันเต็มๆหลอมรวมโอสถหายากนานาชนิดเข้าด้วยกันเพื่อสร้างร่างกายสายเลือดใหม่สายเลือดเทพสงครามสิงเทียน เมื่อรวมกับพลังของเจ้าแล้วมันช่างเหมาะสมที่สุดเลยแหละ อาจารย์ ท่านทุ่มเทให้ข้าขนาดนี้เชียวเหรอ ไม่จำเป็นหรอก ตราบใดที่เจ้าแข็งแกร่งขึ้นอาจารย์ก็จะแข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน อาจารย์ ตรวจพบว่าศิษย์ได้ปลุกพลังสายเลือดเทพมังกรสิงเทียนระดับสวรรค์ขั้นต้นด้วยความช่วยเหลือจากโค้ชจึงมอบรางวัลตอบแทน2 เท่าโค้ชได้รับสายเลือดเทพสงครามสิงเทียนระดับสวรรค์ขั้นสูง อาจารย์กล่าวเกินไปแล้วพระคุณของอาจารย์ที่ชุบเลี้ยงศิษย์คนนี้อูซวงจะจดจำไว้ในใจตลอดไปบัดนี้ข้าแข็งแกร่งขึ้นแล้วจะต้องช่วยอาจารย์ฝ่าฟันอุปสรรคกำจัดศัตรูให้ได้เลย ข้าพูดความจริงนะถ้าเจ้าแข็งแกร่งขึ้นตัวข้าก็จะแข็งแกร่งขึ้นเช่นกันทำไมเจ้าไม่เชื่อล่ะ ศิษย์น้องอูซวงอย่าคิดแย่งผลงานไปล่ะการสังหารศัตรูแทนท่านอาจารย์ต้องข้าเป็นคนแรกอยู่แล้วท่านอาจารย์ได้มอบร่างกายระดับสวรรค์หัวใจแห่งเจ้าดาบเก้าชั้นฟ้าให้ข้าแล้วผลงานนี้ข้าไม่ยอมยกให้เจ้าแน่นอน และแล้ว ศิษย์ในนิกายหงเมืองทั้งหมดก็ได้เรียกสแตนออกมา การพบปะกับศิษย์พี่หญิงกับศิษย์พี่ทุกท่านในครั้งนี้ข้าน้อยเชี่ยวไปก็เป็นศิษย์ของอาจารย์เช่นกัน เพียงแต่ก่อนหน้านี้ข้าน้อยหลับไหลมาโดยตลอดเพิ่งจะค่อยๆฟื้นขึ้นมาไม่นาน หลังจากได้รับสายเลือดลงเมืองโบราณที่อาจารย์มอบให้ บัดนี้ข้าบรรลุถึงระดับรวมกายาแล้ว แล้วก็ข้าด้วย ร่างกายของเทพดาบเซียนโจวินของข้าก็ไม่เลวเหมือนกัน ข้าด้วยสายเลือดอสรพิษแห่งยมโลก9ชั้นที่ท่านอาจารย์มอบให้ บัดนี้ข้าก็บรรลุถึงระดับรวมกายาแล้ว ถ้าเช่นนั้นข้าก็คงไม่ต้องพูดถึงแล้วละ โอสถที่ข้าหลอมขึ้นมาในตอนนี้ถึงขั้นสามารถเปลี่ยนแปลงร่างกายของคนคนหนึ่งได้โดยตรงเลยทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณสายเลือดเจ้าเสินหนงที่อาจารย์มอบให้ข้า ทุกท่านอาจจะมีบางคนที่ยังไม่เคยพบข้า ข้าชื่อซูกัดหลิน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้นำสาขาหอเทียนจีแห่งอาณาจักรต้าฉิน ไม่กี่วันก่อน ท่านอาจารย์ได้รับข้าเป็นศิษย์อย่างเป็นทางการแล้ว บัดนี้หัวใจเทพดาราในที่สุดก็สามารถทะลวงสู่ระดับรวมกายาได้แล้ว ซิงเหยียวยังคงยุ่งอยู่กับการจัดการราชกิจต่อไป จูกัดหลินก็จะมีภารกิจของหอเทียนจีรัดตัวมากขึ้นเช่นกัน ส่วนคนอื่นๆ เตรียมตัวให้พร้อม อีกไม่นานพวกเราจะทะลวงไปยังศาลาเซียนแล้ว ขอรับ ตรวจพบว่าศิษย์ได้ปลุกพลังหัวใจแห่งเจ้าดาบเก้าชั้นฟ้าระดับสวรรค์ขั้นสูง ด้วยความช่วยเหลือจากโค้ชจึงมอบรางวัลตอบแทน2เท่าโค้ชได้รับร่างกายแห่งเทพดาบเก้าชั้นฟ้าระดับอมตะขั้นต้น ตรวจพบว่าศิษย์ได้ปลุกพลังสายเลือดมังกรหลงเมืองโบราณระดับสวรรค์ขั้นกลาง ด้วยความช่วยเหลือจากโค้ชจึงมอบรางวัลตอบแทน2เท่าโค้ชได้รับสายเลือดมังกรเทพสูงสุดระดับสวรรค์ขั้นสูง ตรวจพบว่าศิษย์ได้รับร่างกายเทพดาบเซียนจวินระดับสวรรค์ขั้นกลางด้วยความช่วยเหลือจากโค้ชจึงมอบรางวัลตอบแทน3เท่าโค้ชได้รับร่างกายจิตวิญญาณแห่งดาบหมื่นวิถีระดับสวรรค์ขั้นสูง ตรวจพบว่าโฮสได้ปลุกพลังสายเลือดอสรพิษแห่งยมโลก9ชั้น ระดับสวรรค์ขั้นสูง ด้วยความช่วยเหลือจากโค้ชจึงมอบรางวัลตอบแทน2เท่าโฮสได้รับสายเลือดเทพเจ้าแห่งพิษทั้ง5ระดับอมตะขั้นต้น ตรวจพบว่าศิษย์ได้ปลุกพลังสายเลือดเทพเจ้าเสินหนงระดับสวรรค์ขั้นกลางด้วยความช่วยเหลือจากโค้ชจึงมอบรางวัลตอบแทน2เท่าโฮสได้รับสายเลือดเทพเจ้าเสินหนงขั้นกรันระดับสวรรค์ขั้นสูง แค่ผลตอบแทนนี้ก็สุดยอดไปเลย แล้วภาพก็ตัดไปที่3เดือนต่อมา นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วที่มีคนฝ่าภัยพิบัติสายฟ้าในช่วงนี้ ทำให้ข้ารู้สึกว่า3เดือนมานี้บนท้องฟ้ามีแต่เมฆฟ้าผ่าไม่เคยจางไปเลยนะ คราวนี้เป็นใครอีกฟ้า ตรวจพบว่าศิษย์ทั้งหมดภายใต้โฮสได้เลื่อนขั้นสู่ระดับรวมกายาแล้ว ครบเงื่อนไขการอัปเกรดเป็นที่เรียบร้อย กำลังเริ่มต้นกระบวนการอัปเกรด นอกจากนี้ยังมอบสิทธิ์เคลื่อนย้ายสำนัก1ครั้งให้เป็นของขวัญ ดูเหมือนว่าอูสวงก็ถึงเวลาจะเลื่อนขั้นสู่ระดับรวมกายาแล้วสินะ เพียงแต่ยังไม่รู้ว่าการเคลื่อนย้ายสำนักเซียนนี้มัน นี่เกิดอะไรขึ้นนะแผ่นดินไหวหรอ ทันใดนั้น สำนักทั้งสำนัก ก็ได้ลอยสู่ฟากฟ้า ศาลเซียน พระราชวังหงแดงที่พำนักของเซียนจูเซล กวาดต่อไปกวาดต่อไปพี่ใครทิ้งขยะคะ เอ๊ะ นี่มัน